เข้าสู่ช่วงสิ้นปีนะครับวันนี้มีโปรโมชั่นส่งท้ายปีนะครับเป็นการนำโปรโมชั่นที่ขายดีที่สุดเนี่ยนะครับของ Amado นะครับมาซ้ำให้นะครับซึ่งจริงๆแล้วโปรโมชั่นนี้ยุติการจำหน่ายไปแล้วนะครับเรากำลังพูดถึงในส่วนของ Vorda นะครับที่มีโลโก้ Samsung Marine and Insurance นะครับเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศเกาหลี 100% แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ Made in Korea ด้วยนะครับซึ่งนำเข้าตั้งแต่ฝายันขวดเลยและตัวนี้นะครับเป็นขวดใหญ่ขนาด 30 ml นะครับคือต้องบอกว่าใหญ่เนี่ยคือเกือบบังหน้าเลยนะฮะซึ่งตรงนี้หลายคนยกให้ว่าเป็นเซรั่มที่บำรุงผิวหน้านะครับแล้ววันนี้ครับไปดูในส่วนของรีวิวในวัย 55 ปี ซึ่งป้าหน่อยเนี่ยเรื่องราวของเขาก็คือบอกว่าเขาเนี่ยซื้อเซรั่มผ่านทีวีนะครับทามาเป็น 10 ปี ผมก็บอกก็ดีอยู่แล้วนะ ถือว่ามีริ้วรอยเนี่ยสมวัยนะครับมีตีนกาสมวัยมีร่องน้ำหมักสมวัยป้าหน่อยบอกว่าคุณเชน ดูนี่หลังใช้วอด้านะนี่ฮะโอ้โหเนียนกิฟเลยนะครับคือเรียกได้ว่าในส่วนของจุดด่างดำแลดูจางลงริ้วรอยเนี่ยตื้นขึ้นแล้วก็มองไม่เห็นเลยนะครับคือแบบนี้เนี่ยก็กลายเป็นรีวิวแห่งปีไปเลย วันนี้อยากให้ทุกคนครับรับสิทธิ์ตัวเอง 1 ขวดใหญ่แบบนี้นะครับ 1,890 เราจะพูดเลยนะครับว่าลดเหลือ 1,380 บาท ซื้อ 1 แถม 1 นะครับแล้วก็เช่นเคยครับหลายคนคิดถึงโปรโมชั่นนี้มากนะครับซื้อ 1 แถม 1 1,380 ไปซื้อข้างนอกไปซื้อ on air อื่นๆ ที่ตอนนี้ก็ไม่มีให้ on แล้วนะครับแต่วันนี้ครับได้ไปเลยครับซื้อ 1 แถม 2 ขวดใหญ่นะครับจ่ายแค่ 1,380 พร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับวันนี้นะฮะบอกเลยว่าซื้อ 1 ขวดใหญ่แถม 2 ขวดใหญ่นะครับ 1,380 ตั้ง หารด้วย 3 ครับเหลือเพียงขวดละ 460 บาทแล้วส่งฟรีแบบนี้ด้วยนะครับจ่ายเพียง 1,380 โทรมาที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับซื้อ 1 ขวดใหญ่แถม 2 ขวดใหญ่นะครับจ่ายเพียง 1,380 ตกขวดละ 460 บาท ส่งฟรีด้วยนะครับโทรมาที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับวันนี้คือการย้ำโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายซื้อ 1 ขวดใหญ่แถม 2 ขวดใหญ่นะครับจ่ายเพียง 1,380 ตกขวดละ 460 บาท ส่งฟรีด้วยนะครับโทรมาที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2565 ถึง 31 มกราคม 2566